ครับ สวัสดีค่ะ
ไม่เหนื่อยครับผม
เต้นแรงมากครับวันนี้
โอ้ยลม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  เต้นน่ารักมากเลยวันเนี้ย
ปุ๊กปิ๊กครับ
อุ้ยแม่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 
อุ้ยโทษนะคะ
อ๋อได้ยินว่าน่ารักมาก
กับเต้นน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> กับเต้นน่ารักมากเลยอ่ะ
หน้าเหมือนกันเลยครับ
เหมือนไหมครับกราฟ
บ๊ายบาย
บ้านดีๆนะครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ เอาอันนี้ของซูชิ
โอ้ยใส่ไม่ได้
เอานะครับผม ครับ เจอพี่น้ำบ่อย
พี่น้ำอีกแล้วครับ
เจอบ่อยสุด
ให้กำลังใจคนนกล่องเรือหน่อยดิ ให้กำลังใจคนนกล่องเรือหน่อย
นกล่องเรือ
นกล่องเรือ
กราฟ
มีบอลชอบอ่ะนก
กับขอกำลัง
นก
ล่องเรือ
ใจคนขอกำลังใจคนนกล่องเรือหน่อย
ล่องเรือให้กำลังใจหน่อย
อ๋อกดไม่ทันเหรอครับ
โอ้โหไม่ทันเลยค่ะตรงนี้
นกกันเยอะมาก
เคยทำ
เพิ่มไหมครับพี่เบส
พี่เบ
เพิ่ม
ย์
พี่เบย์
พี่เบสทำไงดีอ่ะ
พี่เบย์
ครับต้อง
ไม่งั้นจะเหมาเรือหางยาวตาม
รอดู
เตรียมจองแล้วนะคะ
รักมามาครับ
รักทางนี้ด้วยค่ะ
รักพี่ๆไหมคะ
รักทางนี้ด้วย
อะไรนะ
รักพี่ๆไหมคะ
รักทุกคนเลยครับ
คนในนี้หล่อไหมคะกราฟ
หรอ
น่ารักด้วยนะ
บายค่ะ
ได้ครับ
พักผ่อนเยอะๆนะ
กลับบ้านกันดีๆนะครับ ผมอยู่มาจาก แล้วขอตัวนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับรักมามาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
29ผมไปไหนครับ
โอ้
อ๋อ
โอเคครับ
ได้ครับผมไปเจอกันครับ